ใครเล่นเกมปลูกสวนบ้าง ดูสิ อันนี้คือสวนพี่พาย vs สวนเพน
แบบต่างกันไหม
ต่างกันมาก นี่พี่มีตัง9,000 ล้าน
เพนมีหมื่นกว่าล้าน พี่พายกินอะไรอ่ะ
นี่พี่กินรองเท้า นี่มีรองเท้าสองคู่เลย
กินด้วย
ถ้าอยากกินอะนะ ก็เอาผลไม้ในเกมที่มันราคาแพงๆมาให้พี่ก่อน
กินก่อนเดี๋ยวค่อยให้ อุ้ยรองเท้า อร่อยอ่ะ ซื้อมาจากไหนอ่ะมันคืออะไรพี่พาย
โอ้โห ถามแบบรัวๆ ตอบอันไหนก่อนดี น้องคือช็อกโกแลต lollipop เขามี 2 รสชาติ คือ milk choc แล้วก็สตรอเบอรี่ พี่อย่างชอบอ่ะ เป็นรูปรองเท้าอย่างเท่ กลิ่นหอมรสชาติอร่อยมาก เอาเป็นว่าเพนกินแล้วติดใจแน่นอน พี่ confirm เป็นคอลเลกชันใหม่ด้วยนะแซนเดอร์ lollipop จากช็อกโกซิตี้ ใครอยากกินรองเท้าอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ไปหาซื้อเลยที่เซเว่น
เพนเอาผลไม้ให้พี่ยังอุ้ยแก้วมังกรติดสถานะแล้วว่า มันเป็นแบบสีรุ้งๆเลยอะแล้วมันก็เป็นแบบเย็นๆด้วยอะ
แค่นี้ก็ได้ทั้งช็อกโกแลต และก็ผลไม้ในเกมก็ยังอยู่ <laughs> หลอกง่ายชะมัด 5,555